ยื่นฟ้องคดีแพ่งไปอีกฝ่ายนะครับ ยื่นสู้คดีเข้ามายื่นคำให้การสู้คดี มีหนำซ้ำนะฮะยื่นฟ้องแย้งเข้ามาด้วยนะครับ นะฮะฟ้องแย้งนี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเป็นลำดับตามขั้นตอนนะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในคดีแพ่งเนี่ยนะฮะ เป็นคดีที่ไม่มีสภาพบังคับทางอาญานะไม่มีโทษจำคุกนะครับ มันสู้กันด้วยเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งนะหรือเป็นเหตุละเมิดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะมูลเหตุที่จะเรียกร้องทางแพ่งนะครับ ก็เกิดจากสัญญานะเกิดจากเหตุละเมิดนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆที่ฟ้องกันอยู่บ่อยนะฮะ หลักใหญ่ใจความที่ฟ้องกันส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มักจะเป็นเรื่อง2เรื่องนี้นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของการผิดสัญญาเนี่ยข้อต่อสู้ของทางจำเลยเนี่ยเวลาเขาจะต่อสู้คดีโจทก์อ้างว่าจำเลยผิดสัญญาถูกไหมนะฮะเวลาฟ้องไปจำเลยก็ต่อสู้ว่าเอ้ยฉันไม่ได้ผิดสัญญานะฮะ